สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับ Siam Channel นั้นจะมาประกาศนะครับให้เพื่อนๆนั้นหาเหรียญห้าบาทเหรียญนี้แบบนี้มาขายให้เรานะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้สูงสุดนั้นอยู่ที่เหรียญละ สองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นขอแนะนำทุกท่านนะครับดูเหรียญของท่านให้ดีถ้ามีเหมือนของเรายินดีประเมินราคาทันทีครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญห้าบาทสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทอยู่ในมือนะครับถ้าเกิดว่าท่านดูแค่พศนี่นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอพศแบบนี้นะครับลองดูนะครับเรารับซื้อนะครับ รับซื้อแบบไม่อั้นนะฮะถ้าเกิดว่าท่านไปเจอปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แบบนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แบบนี้นะครับยินดีรับซื้อจำนวนมากนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของเพื่อนๆส่งมาขายให้นะครับ สี่ห้า เหรียญนะฮะในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ใครที่มีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แบบนี้นะครับยินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆดูกันแค่พศนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั้นทำไมเรารับซื้อนะครับต้องบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยเป็นเหรียญที่ติดอันดับสองในการผลิตน้อยนะครับผลิตมาเพียงแค่นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับประเมินราคาตั้งแต่ สามร้อย ไปจนถึง สองพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับบล็อกและก็ความสวยงามของเหรียญนะครับเรารับจำนวนมากนะครับถ้าใครมีก็ส่งมาขายได้เลยนะครับยินดีประเมินราคาช่องทางติดต่อเดี๋ยวขึ้น ไลน์ ไอ ดี ให้ในคลิปนะครับนี่ฮะขอให้ดูให้ละเอียดพอนะครับแล้วก็อีกปีหนึ่งที่รับซื้ออยู่นะครับก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าใครมีเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเราก็ยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาสูงนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นี้นะครับถ้าสภาพที่สวยหน่อยก็นะครับประมาณ ห้าพัน นะฮะถ้าสภาพไม่ดีหน่อยก็ประมาณ สี่พัน บาทนะครับถ้าเป็นสภาพประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพที่สวยคมๆก็ ห้าพัน ได้นะครับเนื่องจากว่านะฮะจำนวนการผลิตนั้นคืออันดับหนึ่งนะฮะในการผลิตออกมาน้อยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยผลิตออกมาประมาณนะครับตามข้อมูลก็อยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่านำออกมาใช้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีปี สี่สิบ ก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับมาดูข้อมูลในเรื่องของเหรียญนี้ครับเหรียญเหรียญนี้ยืนยันว่าไม่ใช่ปี สี่สิบ นะก็ไม่ใช่ปีนะครับอ่าที่เป็นติดอันดับนะครับคือปี สี่สิบหก แต่เหรียญนี้เป็นปีนี้ฮะดูก่อนใช้นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีเหรียญปีนี้ครับนี่ฮะปีนี้ฮะ ปีที่ผมจะพูดถึงนะครับถ้าเหรียญของท่านมีปีนี้โอกาสที่จะนะครับมีโอกาสแจ็คพอตเจอเหรียญละ สองพัน นี้เป็นไปได้เลยเดี๋ยวผมต้องอธิบายแบบนี้นะครับเหรียญปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยนะครับมีจำนวนการผลิตเนี่ยนะครับ ข้อมูลการผลิตนี่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับเพื่อนๆปีสามสิบสองนะครับผลิตออกมาเยอะนะครับในเหรียญห้าบาทรุ่นเก่านี่นะครับมาสูงถึงนะฮะแปดสิบหกล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันเหรียญครับเพราะฉะนั้นเฉพาะปีพศเนี่ยยังไม่มีราคารับซื้ออย่างแน่นอนแต่เหรียญนี้นะครับมีความพิเศษมากกว่าเหรียญอื่นนะครับเป็นเหรียญต้องบอกว่าหายาก นะครับหายากมากๆนะฮะแต่ก็ยังพอหาได้นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่นะครับผู้ชมทางบ้านหรือว่า เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ยได้ส่งมาขายให้ Siam Channel นะครับเหรียญนี้นะครับผมขอประเมินราคาสภาพที่สวยแบบนี้นะครับไม่ผ่านงานใช้นั้นอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับลักษณะพิเศษของเหรียญนี้นะครับจะแตกต่างจากเหรียญทั่วไปให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับยืนยันราคานี้รับปีสามสิบสองนะครับ ยืนยันราคานี้รับปีสามสิบสองนะครับคือ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหรียญห้าบาทแต่เหรียญของท่านนะครับที่อยู่ในมือนั้นให้เพื่อนๆลองอย่างนี้ฮะลองสังเกตดูนะฮะดูไม่ยากครับดูไม่ยากครับลักษณะที่เราพูดถึงคือแค่ท่านจับเหรียญพลิกแค่นี้ฮะ ขอให้เหรียญของท่านนั้น ด้านหน้าพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับกับด้านหลังวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเนี่ย ให้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เท่านั้นนะครับ เท่านี้พอนะฮะท่านก็สามารถขายให้ Siam Channel ได้ในราคา สองพัน บาทถ้าสภาพแบบนี้นะครับสภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านงานใช้นะครับถ้าผ่านงานใช้ก็ประมาณพันหนึ่งนะฮะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับแบบนี้ขายได้จริงนะฮะปีสามสิบสองนะครับถ้าท่านมีแบบนี้ก็นะครับลองหมุนดูนะครับถ้าเกิดว่าใครมีเหรียญนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับในเรื่องของเหรียญครุฑนะฮะเหรียญครุฑหนึ่งบาทเนี่ย ผมยังรับแบบไม่อั้นนะฮะ เหรียญครุฑหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ย จำนวนการผลิตเนี่ยออกมาจำนวนมากเลยครับแต่รู้ไหมว่าทำไมตอนนี้หายากจำนวนการผลิตก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะตามข้อมูลก็ประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับแต่เหรียญนี้ทำไมหายากครับก็จะว่าเป็นเหรียญที่นะครับนักสะสมเนี่ยมองว่าเป็นเหรียญที่มีมนต์ขลังหรือว่าหลายหลายคนนี่มีความเชื่อในเรื่องของนะครับภูตผีปีศาจนะครับเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะฮะเป็นความเชื่อว่าเหรียญครุฑเนี่ยถ้าใครมีครอบครองจะแคล้วคลาดนะฮะปลอดภัยจากภัยอันตรายจากภูตผีปีศาจนะครับจะคุ้มครองครุฑจะคุ้มครองให้เจริญรุ่งเรืองนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนจึงทำให้เหรียญครุฑเนี่ยขายดีเป็นพิเศษนะครับแล้วก็นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมาอีกแล้วนะครับเหรียญครุฑหนึ่งบาทนะฮะหลายคนก็วิเคราะห์กันว่านะครับน่าจะเป็นที่นักสะสมนะฮะได้คว้านซื้อเหรียญครุฑหนึ่งบาทจำนวนมหาศาลจึงทำให้ครุฑหนึ่งบาทเริ่มขาดตลาดครับเพราะฉะนั้นราคานะครับเราเริ่มที่ยี่สิบห้าบาทนะฮะไปจนถึงหกสิบบาทครับ นะฮะที่แกะถุงออกมาแล้วนะครับเริ่มที่ยี่สิบห้าบาทนะฮะสภาพนี้นะครับไปจนถึงหกสิบบาทนะฮะ Siam Channel ประกาศรับซื้อนะครับแต่ถ้าท่านมีอยู่ในถุงนะครับยังไม่ผ่านงานใช้เลยนะฮะหนึ่งร้อยเหรียญของท่าน Siam Channel ขอประกาศรับซื้อ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทในขณะนี้นะครับเพราะว่าครุฑนี่เริ่มขาดตลาดแล้วนะฮะใครที่มีเหรียญครุฑเยอะๆเนี่ยก็ส่งมาประเมินราคาเลยๆนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับเพื่อนๆนะครับดูกันง่ายๆเนี่ยแต่ว่าถ้าเหรียญครุฑของท่านเนี่ยปรากฏว่านะครับอย่าลืมนะครับลองสังเกตดูนิดหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะน้องๆนักสะสมมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชม Siam Channel ครั้งแรกนะครับให้ลองสังเกตเหรียญของท่านถ้าเหรียญครุฑของท่านเนี่ยจับหมุนอย่างนี้นะครับปรากฏว่าด้านหน้าเนี่ยหันขึ้นไปทางเดียวกันกับครุฑนะฮะราคาไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยนะครับแต่เป็นหลักพันครับผมยินดีรับซื้อตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึง สองพัน บาทครับนะครับในขณะนี้นะครับถ้าใครเจอนะครับเหรียญครุฑที่เป็นพระเศียรตรงนะฮะไม่ใช่พระเศียรกลับแบบนี้นะถ้ากลับแบบนี้ผ่านงานใช้ก็ยี่สิบห้าบาทนะฮะถ้าสภาพนี้ถ้าไม่ผ่านงานใช้เลยก็มาคุยกันได้นะครับไม่ต่ำกว่าหกสิบถ้าอยู่ในถุงก็แปดสิบเลยนะครับถ้าใครมีเหรียญครุฑหนึ่งบาทก็ส่งมาประเมินราคาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเจอนะครับในส่วนของปีสามสองแบบนี้นะครับสภาพที่สวยแบบนี้นะฮะเหมือนเหรียญที่ผมนะครับนำมาให้เพื่อนๆดูนี้เท่านั้นนะฮะที่รับซื้อถ้าแบบธรรมดาไม่รับซื้อนะครับสนใจนะครับหรือว่าพบเจอนะครับเพื่อนๆครับติดต่อมาที่นี่ครับ นี่คือนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสาม ไลน์ ไอ ดี นะครับสยาม เอฟ ซี คุยสดตอบสดนะครับ ไลน์ แอดอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวจะติดต่อไม่ได้ส่งของท่านมาประเมินราคาถ้าใช่ประเมินกลับทันทีนะครับณที่อ่านข้อความนะครับถ้าไม่ใช่ใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับนะครับฝากถึง เอฟ ซี และก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ส่งเข้ามาประเมินราคาจำนวนมากก็ต้องกราบขอบพระคุณด้วยเนื่องจากไลน์ของเรานั้นมีหลายข้อความนะครับวันหนึ่งก็หลายพันหลายหมื่นเพราะฉะนั้นเราไล่อ่านอยู่นะครับถ้ายังไม่อ่านอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อไม่ท่านพลาดในการอัปเดตการรับซื้อจาก Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ